สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวบางเสร่นะคะ ทุกคน มื้อนี้ต้อพาทุกคนมาเที่ยวบางเสร่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปเที่ยว เขาเรียกว่าอะไรนะ ศูนย์การประมงใช่ไหม กลุ่มการประมงนะคะ ทุกคน มากับหลานสาวค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้หลานสาวจะกลับบ้านมหาสารคามแล้วนะคะพี่น้อง ก็เลยพากันมาเที่ยวบางเสร่เบิ่งเนาะจ้า ไปค่ะ มาเดินเที่ยวเดินชมนำกัน บางเสร่มีอะไรดีๆ ให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ นี้ก็มีร้านอาหารซีฟู้ดนะคะ ทุกคน ร้านอาหารซีฟู้ดบางเสร่นะคะ มีที่จอดรถ ตรงนี้สิเป็นท่าเรือการประมงนะคะ พี่น้องจ๋า ต้อก็บ่เคยเข้ามาคือกันแหละค่ะ แต่ว่าต้อก็สิพาทุกคนไปเบิ่งพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ไปดูพร้อมๆ กันว่ามีอะไรให้น่าสนใจเนาะค่ะ ต้อก็เคยฮู้แต่ว่าถ้าเพิ่นจับปูจับหอยปูปลาเพิ่นสิเอาขึ้นนี่เนาะค่ะ ต้อก็เลยสิพาทุกคนมาดูบรรยากาศจักหน่อยเนาะจ้ะ ไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องว่าบรรยากาศตรงนี้เป็นหยังเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ต้อก็อยากเห็นคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ต้ออยากเห็นคือกัน นี่ค่ะ นี่จะเป็นกลุ่มการประมงนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็สิมา นี่เรือจับปลา นี่ตรงนี้บางเสร่ไม่ไกลจากบ้านต้อนะคะ นั่งรถมา นั่งรถจากบ้านต้อก็ประมาณ 10 นาทีเนาะค่ะ จากสัตหีบมาถึงบางเสร่นะคะ 10 นาทีมาถึงตรงนี้นะคะทุกคน ต้อก็มากินอาหารตรงนี้บ่อยอยู่คือกัน แต่ว่าบ่เคยย่างเข้ามาในนี่เนาะจ้ะ อาหารที่นี่บรรยากาศดี แล้วก็อาหารอร่อยมากค่ะ ต้อจะพาดูฝั่งนี้ค่ะทุกคน ต้อจะมารับประทานอาหารอยู่ฝั่งนี้นะคะ ร้านอาหารจะแบบยื่นออกมาตรงแม่น้ำค่ะ ยื่นออกมาตรงแม่น้ำทะเลนะคะพี่น้อง บรรยากาศดีมากค่ะ และอาหารที่นี่อร่อยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวบางเสร่ ต้อแนะนำมารับประทานอาหารตรงร้านอาหารแถบนี้นะคะ ที่ยื่นออกมา แต่บรรยากาศตอนเย็นๆ จะบรรยากาศดีมาก ต้อจะพาทุกคนไปดูเขาตกอะไรเนี่ย เราไปดูกันค่ะ ไปถามดูกันว่าตกอะไรเนาะ ตกปูหรือตกปลา ห้ามเข้าก็คงจะมันขาดหมดแล้ว คำว่าห้ามเข้าขาดหมดแล้วค่ะ ฉะนั้นเราเข้าได้ค่ะ <laughs> ว่าห้ามเข้าขาดหมดแล้ว เข้าดูได้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่นตกปลาจ้ะ เอ้ย ขออนุญาตเบิ่งเบ็ดเนี่ยเด้อจ้า ได้บ่ อุ้ย
โอ้ หลุด
อุ้ย ปลาหลุดจ้อย โอ้ย ว่าสิโชว์ใส่กล้องจักหน่อย
ตกใจกล้อง
เออ ตกใจกล้อง <laughs> โอ้ ตกได้แล้วตินั่นน่ะจ้า โอ้ ปลาแบบนั้นตากแห้งติ อ๋อ โอ้ นั่น นั่น ปลาเห็นแล้ว อยากเห็นตอนตกปลาได้ โอ้ ติดแม่นบ่ ติดแล้วใช่ไหม โอ้ นึกว่าติดแล้ว มาดูตกปลา การตกปลาอยู่ชายทะเล อุ้ย นั่นติดแล้ว นั่น นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วจริงๆ เอ๊ะ เอ๊ะ มาแล้ว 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 ตุ้ง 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 อย่าหลุดอีกเด้อ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เห็นไหม อยู่ตรงไหนล่ะ เบ็ดอยู่ตรงไหนล่ะ
บอกให้ดูเบ็ด
โอ้ นี่ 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 ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ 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 โอ้ย โชว์ให้หนูเบิ่งแน่ โอ้ ได้แล้ว เออ เฮาคือบ่เอาเบ็ดมาตกเนี่ย อุ้ย ดูค่ะ นี่ นี่ ได้สามตัว ปลาทูเลาติ ปลาอย่างปลาทูเลาอ่ะ โอ้ ได้แล้วค่ะทุกคน สนุกใหญ่เลยเรา ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ไอ้เพิ่นเอาขึ้นมาใหม่ๆ จ้ะ เพิ่นสิตากเนาะค่ะ ตากเสร็จแล้วค่อยไปล้างใช่ไหมพี่
ตากเสร็จแล้วก็มาตัดหัวออกแค่นั้น
อ๋อ ตากเสร็จแล้วก็มาตัดหัวออก อ๋อ แล้วตอนนี้ล้างน้ำออกแล้วใช่ไหม
ครับ ล้างน้ำจืดออก
ล้างน้ำจืดออกแล้วค่ะ โอ้ ตรงนี้ตัดแล้วมาตากแล้วก็ไปเอาหัวออกนะคะ
จะเทลงเลย
ดู ขอดูการเทแป๊บหนึ่ง หนูดู หนู โอเคค่ะ
เพราะว่าไม่เคย
ไม่
ผมก็ไม่เคยตากด้วยครับ
อ๋อ นี่ค่ะ โอ้ ไอ้นั่นตัวปลา ปลาอะไร ปลาตัวนั้นน่ะ
อันนี้มันเป็นลูกปลาทูครับ
อ๋อ ลูกปลาทู
ครับ
อ๋อ โอ้ ปลาเขย อันนี้ปลาเขยเนาะเนี่ย ปลาเขย ปลาเฉย <laughs> คือปลาซิวบ้านเฮาเนาะ เออ เป็นตาไปหมกแซ่บแท้
มันเค็ม
ฮะ
มันเค็มไหมคะ
ล้างแล้ว
ก็เวลาเขาดองอะ เขาต้องใช้เกลือเยอะ อ๋อ เพราะว่าไม่ให้ปลามันเสียไง
อ๋อ
เวลาถ้าเราไม่ใช้เกลือ ใช้แต่น้ำแข็ง ปลามันเสีย
โอ้
แล้วก็เวลาขายไม่ค่อยมีราคาครับ
อ๋อ มันก็ไปทำ มันต้องหมักเกลือแหละเนาะ มันถึงจะอร่อยเนาะ เวลาไปทอดนี่ โอ้ แซ่บหลาย
มันให้ตัวมันแข็งยังไง ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่แล้วครับ
<laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เราแค่ลูกน้องเขาก็สั่งทำอะไรก็ทำไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้ ขอบคุณมากค่ะ ตากเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะไปตัดหัวดึงหัวออกนะคะ ทุกคน ไปตัดหัวดึงหัวออกทุกตัวนะคะ เออ ปลาค่ะ ชาวทะเลเขาก็ตากปลานะคะ ตากปลาเค็ม ทำปลาเค็มค่ะ ตรงนี้หัวปลา โอ้โห ตากเนื้อปลาค่ะทุกคน นี่ครั้งแรกที่ต้อเห็นนะคะ ทุกคนค่ะ เขาตากปลา ปลาทะเล
จับได้ก็เอาขึ้นมา
จับเออ ชาวประมงตรงนี้เขาเอาปลาตากตรงนี้เลยค่ะพี่คน ดูสิ สดๆ จากทะเลนะคะ ที่นี่คือบางเสร่ค่ะทุกคนค่ะ บางเสร่อยู่ชลบุรีนะคะ ไม่ไกลจากสัตหีบบ้านต้อนะคะ ขับรถมาจากสัตหีบแค่ 10 นาทีนะคะ ทุกคน 10 นาทีใกล้มาก แล้วก็อยู่ใกล้ๆ กับหาดจอมเทียนนะคะ
เราเป็นปลาซิวแต่
มันชื่อปลาอะไรคะยาย ปลาเขย
เขย
ปลาเสย
ปลากระตักอะค่ะ ที่ไปทำน้ำปลา
อ๋อ เอาไปทำน้ำปลาใช่ไหมคะเนี่ย
อันนี้ไม่ อันนี้เขาตากแห้งขายค่ะ
อ๋อ ถ้าขาย ขายโลเท่าไหร่คะเนี่ย
300
โลละ 300 น้องเอเอาไปกินบ่
ปลานี่ไม่ได้ขายอะค่ะ
อ๋อ
ร้านเขา ร้านค้า ให้มาตากให้เขา
อ๋อ ร้านค้า
ให้มาล้างตากใหม่อะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ร้านค้าเนี่ย ร้านนี้ก็มี
อ๋อ ร้านตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ถ้าไปตาก
หน้าสะพานเนี่ย
อ๋อ ตาก
ขายของ
ตรงเราจะไป
ตรงนี้เขาตากให้เขาใช่ไหม โลละ 300 โอเคค่ะ ปลาเฉยนะคะ ตรงนี้
ปลาเขย
ค่ะ ปลาเขย ค่ะ เราเรียกว่าปลาเขย ปลาลูกเขย
ไม่กับปลากระตักอะไรเงี้ย
เออ ปลากระตักหรือว่าปลาลูกเขยอะค่ะเนี่ย เหมือนปลาซิวบ้านเราเลยเนาะ เนี่ยจ้ะ โลละ 300 ตากสดๆ จากทะเลค่ะ
ตัดหัวเสร็จแล้วไงเนี่ย ที่มันมีหัวด้วยทีนี้
เอ้า ตัดหัวออกด้วยเหรอ
นู่นไง น่าจะเป็นตัวเป็นแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ ถ้า
เป็นตัวแบบนั้นอะค่ะ
อ๋อ ตรงนั้นตากใหม่แล้วก็มีหัว แต่ตรงนี้
อันนี้ยังไม่ นี่อ่ะ หัวออกไปแล้ว
เอา ตรงนี้เอาหัวออกไปแล้ว เออ
ล้างแบบมาล้างน้ำจืดตากใหม่
อ๋อ
เขาบอกว่ามันเนี่ย เรือเขาใส่เกลือมาเยอะเลยมันเค็มอะ
อ๋อ แล้วก็มาล้างน้ำจืดออกใหม่ แล้วก็ตาก แล้วก็มาเด็ดหัวออกทุกตัวเลย
เด็ดแล้ว ออกแล้ว
อันนี้เด็ดหัวออกทุกตัวเลย อ๋อ
มีดตัด มีด
อ๋อ เอามีดตัดหัวออกทุกตัวอีกทีหนึ่ง
ท้องมันก็ออกเลยนะ
ท้องเอาหัวออกด้วย โอ้ ทำอย่างดีเลย
กว่าจะได้เนาะ
เดี๋ยวมันก็เค็ม
เออ กว่า
ท้องมันจะขมหน่อยไหม
อ๋อ ถ้าไม่ทำอย่างนี้มัน
จะออกขมๆ
มันเหมือนปลาซิวบ้านเรา มันจะขมๆ
ใช่
อันนี้ไม่ขมอ่ะ เนี่ยทอดอร่อย บางทีก็ทอดแล้วก็ใส่น้ำตาลหน่อยนึงนะ หวานนะปลา
ขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ คุณยายค่ะ
หมึกก็มีกุ้งเกิ้งอะไรเงี้ย แต่เรือกุ้งอะไรเงี้ยเขาไปทิ้งเป็นอาทิตย์อะค่ะ
อ๋อ เรือกุ้งไปเป็นอาทิตย์ อ๋อจ้ะ ตรงนี้ก็นั่นแหละค่ะ พี่น้องก็ถามยายดูว่า ตรงนี้ถ้าเขาเอาปลาเอาอะไรขึ้นมา เขาจะเอาขึ้นมาช่วงประมาณ 6 โมงเช้า 6 โมงเช้า แต่ 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า แต่ช่วงประมาณ 9 โมง 10 โมงเรือเขาจะออกแล้วนะคะ เรือเขาจะออกไป จะเริ่มออกไปหาปลาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็มีความรู้อีกนิดๆหน่อยๆให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าต้อก็ไม่เคยได้มาเหมือนกันนะคะ ก็ครั้งแรกที่ได้มาก็เจอยาย ยายก็อธิบายให้ฟังปลาลูกเขยปลาเขยนะคะ ก็เป็นเหมือนกับปลาซิวบ้านเรานะคะ ทุกคน แต่ว่าเขาต้องไปตากก่อน แล้วก็ตัดหัวออก แล้วก็มาล้าง เอาไส้เอาหัวออกล้างน้ำจืดอีกทีนึงนะคะ ทุกคน นี่ก็คือความรู้อีกอย่างหนึ่งตรงชายหาดบางเสร่ที่เขาเอาปลาขึ้นจากทะเลนะคะ ตรงนี้ค่ะ
เรียบร้อยไหม เยอะไหม
ตรงนู้นจะเป็นชายหาด ถ้าเป็นตึกสูงๆ ตรงนู้นจะเป็นบ้านอำเภอนะคะ บ้านอำเภอ แต่มองไปตรงนู้นจะเป็นประมาณตรงนู้นนะคะ ประมาณตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นหาดจอมเทียน ไปตรงนู้นก็เป็นพัทยานะคะ ทุกคน ไปเป็นตรงนู้นจะเป็นพัทยา ไม่ไกลค่ะ เส้นทางตรงนี้ เรามาอยู่ตรงนี้ไม่ผิดหวังนะคะ ทุกคน มาอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ผิดหวัง เพราะว่าต้อจะมาอยู่ที่ต้อมาซื้อบ้านที่สัตหีบ ก็เพราะว่าต้อซื้ออยู่ระหว่างกลางของพัทยาและระยองนะคะ ที่ท่องเที่ยวมีเยอะมากค่ะ ระยองก็น้ำใสสวย ไปเกาะเสม็ดก็สวยงาม แล้วก็ถ้าจะไปบางเสร่ก็ใกล้ หรือว่าหาดที่สัตหีบก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบทะเลมาซื้อบ้านแถวนี้จะไม่ผิดหวังเลยค่ะ และดูสิคะทุกคนค่ะ กรมการประมงตรงนี้ มีอะไรมาให้เราดูเยอะแยะ ถ้าเราจะมาหาขอซื้อเขานิดๆหน่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าต้อถามคุณยายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะทุกคน ต้อก็จะไปซื้อของฝากที่บางเสร่ มีร้านของฝากนะคะ ไปซื้อของฝากฝากกลับบ้านนิดๆหน่อยๆให้ญาติพี่น้องที่มหาสารคามนะคะ ไปดูด้วยกันค่ะ ที่ร้านของฝากมีอะไรมั่งคะ ชุมชนท่องเที่ยว อีหยัง เอาชุมชนเก่าชายทะเลบางเสร่นะคะ ตรงนี้ค่ะ นี้จะเป็นจุดปล่อยปูนะคะ ที่ชาวประมงจับมาแล้วตัวเล็กเกินไปที่ไม่สมควรที่จะเอาไปขาย ชาวประมงก็จะเอามาปล่อยลงตรงนี้นะคะ ทุกคน เอาปูมาปล่อยลงทะเลตรงนี้ค่ะ นี้ก็พาชม ต้อพาทุกคนชมศูนย์กรมประมงบางเสร่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะกลับออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคน นี่ตรงข้างนอกที่เราจะออกไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ออกไปตรงนี้ก็จะเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นชายหาดบางเสร่นะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ FC ทุกท่าน ขอหวังว่าทุกคนจะมีความสุขและมีความรู้จากจุดกลุ่มชาวประมงบางเสร่นะคะ ทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย